<laughs> บ่นมาบ่นให้พี่ๆฟังก่อนนอน เอ๊ บัว ไปไหน ไปไหนลูก อะไรอ่ะ กำลังบ่น จะเอาอะไรไม่รู้ ใครฟังออกบ้างคะ จะไปไหนลูก เชอบัว <laughs> จะเอาอะไรอ่ะ อ้อนเหรอ อ้อนเหรอ อ่ะเกาเกาเกา เกาเกาเกายายโอ้ยให้เกาให้หน่อย อะไรลูก ทำไม ไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ ฮะ <laughs> เห่าคนสวยทำไมอะลูก ไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ ฮะ ทำไม ทำไมต้องเห่าด้วย ตายแล้วไม่เคยเห็นคนสวย เฮ้ย ทำไมอะลูกทำไมทำไมเอาอะไรเอาอะไรฮะเอาอะไรอ่ะไอ้เกาเกา ไปดูบัวดิไปดูบัวบัวเอาอะไรอะไปดูดิ อุ้ยตกใจหมดเลยอุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ET ปะเนี่ย อุ้ย หมาอะไรก็ไม่รู้ ดังก็ไม่มี อุ้ย ดังก็ไม่มีหมาอะไรไม่รู้ ดูดูดู เกาเกาเกา เดี๋ยวดิ เกาเกาเกา ใส่ไม่ดีอ่ะพูดจาดีไม่เป็นหรือไงบัว ดู ยูโรชนกล้องทำไมอะลูก เดี๋ยวใกล้เอาบัวให้ดู
ดูแลดูแล
ดูสายตาดิ ดูสายตา
แม่เก่า แม่เก่า
ยูโร อะไรของหนูเนี่ย ดูสายตาบัวเดี๋ยวแม่ถ่ายตาบัว แม่ถ่ายสายตาบัว ตาหวานมากเลยลูก ชด ทำไมหนูจะเอาอะไรฮะ หนูจะเอาอะไรลูก เอาอะไร หนูจะเอาอะไรลูก เอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรลูก ฮะ เอาอะไร โอ้
ยายไม่ต้อง
เกาเหรอจะให้เกาเหรอ ให้ยายเกาให้ยายเกาให้หนูหน่อย หอมจังเลยลูก เกาให้หนูหน่อย อะไรหนูจะเอาอะไรอะฮะ เอาอะไร บัว ทำสายตาให้มันดีๆหน่อยได้ไหม ฮะ อ๋อจะไปข้างนอก เปิดประตู ไม่เอาแล้วไม่ออกไปแล้ว ยูโรเดี๋ยวสิลูกเดี๋ยว ยูโร คู่อริใหม่เชลเอ้ยคู่อริใหม่โลชื่ออะไรลูก
บัวไม่รู้บัวไม่รู้บัวไม่รู้นะ
ทำไมโบจะเอาอะไร เอาให้เกา คู่อริใหม่ยูโรเดี๋ยวคุยกันก่อนคู่อริใหม่ยูโรชื่ออะไรลูก มียูโรเดี๋ยวสิลูก มียูโรมีมายามีเชอบัว แล้วก็มีแดง คู่อริใหม่ยูโรชื่ออะไรลูกมีเชอบัว มีเชอบัวมียูโร มีมายา แล้วก็มีแดง แดง แดงอลิหนูอะลูกทำไมอ่ะ แดงมันผิดอะไรอ่ะ แดง <laughs> คู่อริใหม่เขาชื่อแดง อ่ะก็มีเชอบัวไม่ใช่เงียบก่อนเงียบก่อนมีเชอบัว มียูโร มีมายา แล้วก็มีแดง <laughs> โอ้คู่อริหนูเหรอแดงอ่ะ ไม่พูดละแม่ไม่พูดละแม่ไม่พูดละ มีเชอบัวใช่ไหมเดี๋ยวมาแม่ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว เออไม่พูดไม่พูดเงียบแม่เงียบปากละมีเชอบัว มียูโร เดี๋ยวสิฟังก่อนดิ ก็เชอบัว ฟังก่อน มีเชอบัว ฟังก่อนดิฟังอ่ะไม่พูดละไม่พูดละ ไม่พูดละไม่พูดละ มีเชอบัว มียูโร มีมายา แล้วก็มีแดง <laughs> ทำไมแดงมันผิดอะไร เอาไม่พูดไม่พูดไม่พูดละไม่พูดละโอ้ยตบปากตัวเองนี่จะตบปากแม่ไม่พูดละ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเงียบ แม่เอามายาลงมาหน่อย มายามาหาแม่มา ก่อน ทำอะไรอ่ะ เห<laughs> ม็น <laughs> ดมตูดแล้วเหม็นเนาะเออมันเหม็นมันเหม็นยาปรับปรุงกลิ่นนะทีหลังอ่ะ ดูสายตา ดูสายตาเขา ทำไมลูก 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 จ้องนาง สายตา ทำไมลูก น้องจะไปไหนให้แม่ แม่เกาไหมให้แม่เกาไหม ให้แม่เกาไหม ให้แม่เกาโอ้ยแม่เกา น้องตัวเล็กน้องตัวเล็กนะคะเห็นไหมคะ แล้วเหรอลูก จะนอนแล้วเหรอลูก โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เชอบัวไปอาบน้ำแล้ว ขาเริ่มดำแล้วเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยขามันเหลือง
เออ
สกปรก บัวสกปรกไหม สกปรกไหมลูก ลูกรักเนี่ย เช้ามาก็ ขึ้นมานอนทับนะคะนึกว่าผีอำทุกวันเลยกระดิกไม่ได้ อ่ะโอ้ อ่ะเก้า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  โล มีเชอบัว มีมายา มียูโร ยูโร มียูโรใช่ไหมแล้วก็มีแดง <laughs>
เดี๋ยวลอง
ทำไมฮะแดงมันผิดอะไรอะลูก ฮะ แดงผิดอะไรลูก ยา มายา ง่วงไงลูกโอ้เนี่ยถ้ามายาง่วง อะไรโอ้ยบัง หมู หมู บังน้องอะแม่จะถ่ายน้องเนี่ย ยูโร ยูโรครับ มีเชอบัว มีมายา เดี๋ยวก่อนสิ มียูโร แล้วก็มีแดง <laughs> ทำไมอ่ะไม่ชอบแดงเหรอลูก ฮะ ไม่ชอบแดงเหรอ ไปไหนกันเนี่ย จะไปไหนกันลูก เชอบัว โอเค มายามาหาแม่มา มายา มายา มายามาหาแม่นี่มา มายามานี่มาเร็ว มาหาแม่มา มายามาหาแม่เร็ว ดีมาก โอ้ดีมาก แม่ ดีมาก นอนนอนกับแม่นอนกับแม่โอ้ย นอนตักแม่ดีกว่าเนาะ โอ้ย
ฉันไม่ เป็นไรเนี่ย
เออนอนนอนกับแม่นอนกับแม่ นอนกับแม่เนาะ
1,400
<laughs> จุ๊บกัน จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วพี่บัว พี่บัว
รักและอะไร
ไปหาคนเกาบัวแม่เกาให้มาบัว บัว บัว แม่บัวจะให้เกา แม่มานั่งนี่แล้วเรียกบัวมาเลย
มานี่มาลูกมา
มาแล้วบัวมาเร็ว
บัวมา บัวแม่เกาให้น้องมาเร็วไป มาลูกมาลูกมาเร็ว
ขี้เกียจลุกยาก
มาลูกมาเร็วมาแม่เกาให้มา มาเร็วมา
ดูตัวอิจฉา ดูตัวอิจฉา
มาลูกมาเร็วเลยมา โอ้ มาบัวมาเร็ว มาแม่เกาให้มา
บัวแม่เกาให้เร็ว
เร็วเร็วเร็วแม่เกาให้ลูกมา
บัวมาหาแม่เร็ว หาแม่เร็ว
โอ๊ะแม่เกาให้มา
มานั่งใกล้ๆให้แม่เกาให้
มาตรงนี้ลูกมาข้างหน้าดูลิงดิดูลิงโอ๊ย
มานั่งใกล้ๆหน่อย
ตายตาย
ให้แม่เกาให้
ตายตายตายโอ้ โอ้น้องมันกวนจริงเลยนะโอ้
ดูมายาเรียกร้องความสนใจ อ๋อพี่เมย์มา
อ๋อพี่บัวเปิดตู้ให้
พี่บัวเปิดตู้เองเลยเหรอ
บัวเปิดตู้ให้เออบัวเปิดตู้ให้
โอ้
อู้ทำอะไรกินนะ
บัวเปิดตู้เองเลยเหรอ ไปไหนลูก เห่าอะไร
อ๋อ
โอเค บัวอยู่นี่ค่ะ ไปลูกไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
บุรีคือเรานะ
โอเค วันนี้น้องๆมาไปก่อนนะคะ